เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางอิบราฮิมาโคนาเต้ปะกลังเฟรชแมนกันก่อนเลย หลังจากตัวเขาสลัดอาการบาดเจ็บและฟิตกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงได้ทันเกมสำคัญที่ทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนตอนกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนจะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะมาได้อย่างงดงามถึง สี่ ประตูต่อศูนย์เก็บคลีนชีตมาครองได้อีกหนึ่งนัด อย่างไรก็ตามตัวของโคนาเต้ก็ได้ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในช่วงท้ายเกมก่อนการแข่งขันที่จะหมดเวลาลงเพียงแค่ไม่นานและเป็นทางจอเรลคอนซาเซนเตอร์ฮับดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราที่ถูกส่งลงสนามไปทำหน้าที่แทนเขา นั่นจึงทำให้ใครหลายคนรู้สึกเป็นกังวลใจกันไปว่าเขาอาจจะมีอาการบาดเจ็บอีกแล้วหรือไม่หรือความฟิตของเขายังไม่เต็มร้อยหรือเปล่า ทว่าล่าสุดเจ้าตัวเองก็ออกมายืนกรานอย่างชัดเจนเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่สำหรับเรื่องเหล่านั้นแม้ว่าเขาเองยังคงจะต้องลงเล่นโดยมีสายรัดเพื่อช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บก็ตามที การที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามดังกล่าวนั้นมันก็เป็นเรื่องของแท็กติกหาใช่ประเด็นเกี่ยวกับสภาพความฟิตของเขาอย่างที่คนอื่นๆมองกันไป ผมไม่ได้มีปัญหาเลยนะกับการลงเล่นโดยมีสายรัดโคนาเต้กล่าว ต้องขอขอบคุณทีมแพทย์ของทางสโมสรทั้งหมดและรวมถึงบรรดานักกายภาพของทีมเราเองด้วย พวกเขาคอยช่วยเหลือผมเป็นอย่างมากระหว่างการฟื้นฟูสภาพร่างกายของผมกลับมาอย่างไรก็ตามในตอนนี้ผมรู้สึกสบายดีนะแน่นอนว่าผมยังคงต้องลงเล่นโดยมีสายรัดช่วยต่อไปแต่ผมโอเคกับมันนะก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องเหล่านั้นเลย ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยความเป็นกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งคนที่มีการสอบถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดเลยก็ว่าได้ว่าอาการบาดเจ็บของเขานั้นมีพัฒนาการไปอย่างไรและเจ้าตัวจะพร้อมกลับมาลงสนามให้กับทีมของเราได้ในช่วงไหนกันแน่ นั่นก็คือในรายของทางอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเรานั่นเองหลังจากเขาดันมาโชคร้ายเจออาการบาดเจ็บเล่นงานที่บริเวณแฮมสตริงซึ่งก็เป็นแผลเก่าของเจ้าตัวอยู่แล้วด้วยในชัยชนะเหนือทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงหายหน้าจากทีมของเราไปยาวนับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาและนับกระทั่งจนถึงตอนนี้เขาก็พลาดการลงสนามช่วยทีมของเราไปแล้วรวมทั้งสิ้นถึงหกเกม อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราก็มีการออกมายืนยันไปแล้วว่าอาริซอนยังคงจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาอีกสักพักหนึ่งกว่าที่เขาจะสามารถกลับมาช่วยเหลือทีมของเราได้ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงก่อนคริสต์มาสเป็นอย่างช้าหรืออย่างเร็วที่สุดก็น่าจะเป็นหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนนี้ซึ่งเราก็คงต้องมาติดตามดูสถานการณ์ของเขากันต่อไปอย่างใกล้ชิด ทว่าล่าสุดตัวของทางอาริซอนเองก็มีการออกมาโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาขณะที่เจ้าตัวกำลังพาครอบครัวของเขาเดินทางไปท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศอิตาลีระหว่างการพักฟื้นร่างกายดังกล่าวข้างต้น ในการเดินทางครั้งนี้เขาพาภรรยาสาวแสนสวยของเขาพร้อมด้วยลูกชายสองคนและลูกสาวอีกหนึ่งคนเดินทางไปร่วมกันนั่นจึงทำให้แฟนบอลอย่างเราๆได้ร่วมซึมซับความอบอุ่นและความน่ารักของครอบครัวทางอาริซอนตามไปด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูควันหลงจากการแข่งขันนัดล่าสุดของทีมเราที่เพิ่งเปิดบ้านสอนบอลทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาแบบสดๆร้อนๆสี่ประตูต่อศูนย์ นั่นจึงทำให้ทางอาร์เนอร์สล็อตนำทีมผงาดขึ้นรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เพิ่งจะแซงขึ้นรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกมาแล้วอีกด้วย นั่นจึงเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างสวยหรูภายใต้การกุมบังเหียนของทางนายใหญ่ดัชแมนนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ชัยชนะนัดดังกล่าวในทางเลเวอร์คูเซ่นเองก็ยังทำให้ตัวของทางสล็อตนั้นได้สร้างสถิติใหม่ที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้นอีกแล้วครับท่าน เพราะมันเป็นการคว้าชัยชนะได้นัดที่ สิบสี่ ของเขาจากการคุมทีม สิบหก เกมแรกลงเล่นในการแข่งขันทุกรายการซึ่งก็เป็นสถิติที่ดีที่สุดตลอดกาลเหนือกว่าผู้จัดการทีมทุกคนของเวทีพรีเมียร์ลีกอีกด้วยนับตั้งแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงการแข่งขันลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษมาเป็นพรีเมียร์ลีกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง หรือ สามสิบสอง ปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ตัวของทางสล็อตได้ทำลายสถิติเก่าที่ทางคาโรอันเชลอตติและโจเซ่มูรินโญ่สองกุนซือระดับตำนานได้ทำเอาไว้เท่ากันที่การคว้าชัยชนะได้ สิบสาม นัดจากการคุมทีม สิบหก เกมแรกในการแข่งขันทุกรายการ ขณะเดียวกันมันก็ยังเหนือกว่าบรรดาผู้จัดการทีมฝีมือดีอีกหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นทางอันโตนิโอคอนเต้ จอห์นเกรเกอรี มาริซิโอซารีอัฟรามแกนและอูไนเอมิลีที่ต่างก็ทำสถิติการคว้าชัยชนะได้ที่ สิบสอง นัดจากการคุมทีม สิบหก เกมแรกเท่านั้น แน่นอนว่าสถิติทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้จึงเป็นเครื่องยืนยันได้อีกทางหนึ่งถึงความยอดเยี่ยมของตัวสล็อตที่ยังไม่เคยมีผู้ใดทำได้มาก่อนและเขาก็ได้จารึกชื่อของตัวเองเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์แล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดสำหรับแดนหลังของทีมเราอย่างทางเวอร์กิลฟานไดปะกลังกัปตันทีม เมื่อเขาเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันฤดูกาลนี้เท่านั้นและอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่หลังจากตัวของทางฟานไดเองก็ออกมายอมรับว่ามันมีการพูดคุยกันมาพักใหญ่แล้ว ขณะที่เมื่อวันก่อนมันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าตอนนี้การพูดคุยกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นและมีโอกาสสูงมากที่ทั้งสองฝ่ายจะตอบตกลงข้อเสนอที่สัญญายาวสองบวกหนึ่งปีหรือหมายความว่าเป็นสัญญาในเบื้องต้นที่สองปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปีนั่นเอง นี่จะเป็นจุดกึ่งกลางของความต้องการจากทั้งสองฝ่ายเมื่อทางสโมสรอยากจะเสนอสัญญาที่สองปีส่วนนักเตะเองอยากจะได้สัญญาที่สามปี ล่าสุดทางมิกบราวน์อดีตหัวหน้าทีมแมวมองของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีการออกมาย้ำข้อมูลในประเด็นนี้เลยว่าตัวของทางฟานไดจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปอย่างแน่นอน ผมมั่นใจว่านี่เป็นงานที่กดดันอย่างยิ่งสำหรับบรรดาเอเย่นนะบราวน์กล่าว พวกเขาต้องการให้ได้ดีลที่ดีที่สุดสำหรับนักเตะไม่ว่ามันจะมาจากที่นี่หรือที่ไหนก็ตามแต่ในส่วนของทางเวอร์กิลฟานไดนั้นผมไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอย่างแน่นอนที่สุด เขายังคงเป็นนักเตะคนสำคัญภายใต้การทำทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่เขายังได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอนอกจากนี้ทีมเองก็ดูเหมือนว่ากำลังจะเดินหน้าไปคว้าความสำเร็จได้อีกด้วย ตอนช่วงซัมเมอร์ผมได้ยินมาว่าเขาต้องการเจอกับผู้จัดการทีมคนใหม่ก่อนเพื่อดูความทะเยอทะยานของเขาแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ก้าวขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของตารางหลังจากผ่านการแข่งขันสิบเกมแรกและเพิ่งจะแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวจากการแข่งขันทุกรายการ ผมคิดว่าตัวของฟานไดเองก็คงพอใจกับแนวทางที่ทุกอย่างกำลังเป็นไป เขาเป็นกัปตันทีมเขารักสโมสรแห่งนี้และแฟนบอลเองก็รักเขาด้วยคุณจะต้องการอะไรมากกว่านี้อีกล่ะดังนั้นผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นภาพการย้ายทีมของเขาออกไปในเร็วๆนี้หรอก เมื่อฟังข่าวดีเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะคนสำคัญของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลย เมื่อทางเจมส์เพียร์สนักข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราก็ได้ออกมายืนยันเลยว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ต้องการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่และมันจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาของสัญญาว่าจะจบลงได้ที่สองหรือสามปีกันแน่ ผมได้รับการบอกกล่าวมาว่าโมต้องการอยู่กับทีมต่อไปนะ เพียร์ซกล่าว แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นดีลที่ทำให้เขารู้สึกว่าสามารถสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของเขาและความสำคัญของเขาที่มีต่อสโมสรแห่งนี้ เรารู้ดีว่าทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรมีความระมัดระวังในการผูกมัดเรื่องการจ่ายเงินมากเกินไปให้กับนักเตะที่อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพ และแน่นอนว่าตัวของทางซาร่าเองก็จะอายุครบ สามสิบสาม ปีในเดือนมิถุนายนปีหน้า ดังนั้นนั่นคือแนวทางของลิเวอร์พูลและเป็นสิ่งที่ทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแสดงให้เห็นมาในช่วงก่อนหน้านี้ และผมก็มั่นใจว่าพวกเขาจะยังคงดำเนินการเช่นนั้น ในตอนนี้เอ็ดเวิร์ดได้ก้าวขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ด้านฟุตบอล เขาก็ยังยืนยันในเรื่องนั้น ดังนั้นเราต้องเอาอารมณ์ความรู้สึกออกไป ตัวของซาร่าประสบความสำเร็จอย่างมากมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ ประเด็นมันจึงอยู่ที่เรื่องระยะเวลาของสัญญาที่ตัวเขาต้องการ ผมไม่คิดว่าเขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปแค่ สิบสอง เดือนนะ ผมมั่นใจเลยว่าเขาต้องการ สอง หรือ สาม ปี หากมันเป็น สาม ปี มันจะทำให้เขาได้อยู่กับทีมไปจนกระทั่งอายุ สามสิบหก ปีกันเลยนะ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ